ในช่วงนี้นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับเรียนเชิญท่านอิหม่ามมัสยิดนูรุดดีนนะครับที่จะเล่าถึงความเป็นมาวัตถุประสงค์ของการจัดงานนะครับเรียนเชิญฮะยีอับดุลการีมเจโซเจหนีอิหม่ามมัสยิดนูรุดดีนครับ
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. เรียนท่านจุฬาราชมนตรี ท่านเลขาธิการอาเซียน เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ อดีต รองปลัดกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ที่ปรึกษา รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ปลัดปลัดจังหวัดสงขลา คณะผู้ทรงคุณวุฒิ สำนักจุฬาราชมนตรี ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลา นายอำเภอจะนะ ผู้กำกับผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรจะนะ ผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าจะนะ ผู้จัดการบริษัทรางไทยมาเลเซียประเทศไทยจำกัด ผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้าฮะยีอับดุลการีมเจซุเจหลีอิหม่ามมัสยิดนูรุดดีน ในนามคณะกรรมการจัดงาน ตลอดจนสัตบุรุษมัสยิดนูรุดดีนทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านสู่จะนะเมืองมรดกสองวัฒนธรรม และขอขอบคุณท่านจุฬาราชมนตรีเป็นอย่างสูง ที่ให้ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานและมีความตั้งใจในการเดินทางมาพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องมุสลิมในพื้นที่อำเภอจะนะ และโดยเฉพาะณมัสยิดหลังนี้ซึ่งนับว่าเป็นบ้านหลังที่สองของท่านจุฬาราชมนตรี ข้าพเจ้าขออนุญาต รายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ต่อประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอสรุปดังนี้ เนื่องเนื่องด้วยมัสยิดนูรุดดีน ซึ่งถือว่าเป็นมัสยิดกลางประจำอำเภอจะนะ ก่อสร้างขึ้นเมื่อประมาณเจ็ดสิบปีที่แล้ว ด้วยจิตศรัทธาของปวงบรรพบุรุษ มัสยิดแห่งนี้ได้ถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจและกิจการงานทั่วไป ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน จะนะเป็นเมืองแห่งนกเขาชวาเสียงอันชั้นเลิศ อีกทั้งยังถือเป็นเมืองหน้าด่าน ของการสัญจรไปมาระหว่างพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำให้พี่น้องมุสลิมที่สัญจรไปมา แวะเวียนเข้ามาใช้บริการมัสยิดหลังนี้อย่างไม่ขาดระยะ และด้วยความเจริญทางเศรษฐกิจและด้วยความเจริญทางเศรษฐกิจและสังคมในยุคปัจจุบันนั้น ทำให้จำนวนสัปบุรุษและผู้ที่แวะเวียนมาใช้บริการเพิ่มขึ้น ทำให้มัสยิดคับแคบลง ทางคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด ท่านผู้รู้ทั้งในและนอกพื้นที่พี่น้องชาวจะนะตลอดจนศิษยานุศิษย์ของโต๊ะครูฮะยีมุฮัมมัดนูร ซึ่งก็รวมถึงท่านจุฬารัฐมนตรีต่างก็มีมติเห็นพ้องต้องกันที่จะทำการก่อสร้างมัสยิดหลังใหม่ขึ้น บนที่เดิม ซึ่งต้องใช้งบประมาณก่อสร้างซึ่งต้องใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้นจำนวนสามสิบล้านบาท ด้วยเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้น จึงก่อให้เกิดงานในวันนี้ ท้ายนี้ข้าพเจ้าและทุกคนณที่นี้ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานพรให้แก่ท่านจุฬารัฐมนตรีได้หายวันหายคืนเพื่อยืนหยัดทำงานในฐานะประมุขด้านศาสนาอิสลามในประเทศไทยต่อไปอามีน พร้อมกันนี้ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานเราะห์มะห์แก่บริษัทอาดามีจำกัดพร้อมด้วยบริษัทอากีแบมออยจำกัด ที่ได้ให้การสนับสนุนงานในในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และบริษัททั้งสอง ยังให้การช่วยเหลือเด็กกำพร้า สถาบันปนอ ในพื้นที่และงานการกุศลอีกมากมาย และขอขอบคุณ ผู้ให้การสนับสนุนทุกภาคส่วน ข้าพเจ้าขอเชิญท่านจุฬารัฐมนตรี ได้ให้ ดูอา ดูอาการก่อสร้างมัสยิดนูรุดดีนสำเร็จลุล่วงพร้อมเป็นสถานที่ปฏิบัติศาสนกิจและกิจการอื่นสืบไปวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
ลำดับจากนี้ไปนะครับเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์บาลาเร่นะครับเรียนเชิญคุณอนุมัติอามัดนะครับประธานผู้จัดการบริษัทอากิแบมออยล์นะครับ มอบของรับของที่ระลึกนะครับจากท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์บาลาเร่นะครับ บังหมัดครับ นี่ครับ ผู้ที่ มีน้ำใจได้รู้คุณค่าของการ สละสินทรัพย์ในแนวทางของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ให้มาครับ ได้มากให้มากได้เยอะนะครับมากมายในหลายภารกิจสำหรับบังหมัดหรือว่าคุณอนุมัติอามัดนะครับ ประธานผู้จัดการบริษัทอากิแบมออยล์จำกัดนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ตอนนี้สื่อมวลชนได้บันทึกถ่ายภาพทำข่าวนะครับ ก็ขออัลลอฮ์ตะอาลาได้ตอบแทนความดีให้กับคุณอนุมัติและครอบครัวบริษัทอากิแบมออยล์ครับทานข้าวได้เลยนะครับตอนนี้ <laughs> นะครับใครหลายท่านนะครับต้องการที่ ทานข้าวพร้อมกับท่านจุฬาราชมนตรีนะครับความเป็นบรากาตความเป็นสิริมงคลนะครับเราได้ทานข้าวพร้อมกันทานข้าวกับคนอาลิมทานข้าวกับผู้รู้ผู้ทรงคุณวุฒิระดับประเทศนะครับโดยเฉพาะท่านจุฬาราชมนตรีคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยโต๊ะอิหมัมกรรมการมัสยิดนะครับ พี่น้องศรัทธาชนนะครับที่มารวมตัวกันในวันนี้นะครับเพื่อที่จะมา รวมพลังสร้างมัสยิดนูรุดดีนนะครับใน การบริจาคนะครับในการร่วม นะครับร่วมกันทำบุญกับท่านอนุมัติอามัดนะครับ
ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องนะครับในระหว่างนี้นะครับรับประทานอาหารนะครับท่านจุฬาก็ได้กล่าวไปแล้วนะจุฬาราชมนตรีจุฬาโอยะดอฮานีนะจุฬาจุฬาเอาแค่มอกิเตา นะจุฬาngaji siniจุฬาduduk siniนะ hari ini kelek mari rumah diaนะ hari ini kelek mari rumah ni dalam pukul tiga setengah tu nah Tuhan bagi pada kita lah rahmat nah daripada langit. Nah, Tuhan bagi rahmat daripada langit pada kita pada hari ini itu alhamdulillah. Nah, syukur lillah ala kulli hal wa fi kulli hal.
Nombor berapa? Anak nombor berapa? Nombor dua. Oh. Farid, Farid, Farid. Farid. Farid, Farid, Farid. Farid, Farid, Farid. Farid, Farid, Farid. Makan.
Kat mana tu?
Kenal lah.
Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Intifadah, uh, Riana dan Al-Falah uh, boleh wakil uh, negeri Thailand untuk buat pertandingan nasyid. Itu nasyid uh, apa ni? Uh, panggil One World Nasyid Festival dua ribu
Nasyid Festival eleven.
sebelas uh, pada bulan depan ni. Jadi kami uh, minta semualah boleh kerjasama.
على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة الشريعة، فوفق اللهم رابطاتها وأدم ودها واهدها السبل. Limpahkan dengan cahaya Rabbanimu yang tak pernah padam dan lapangkan dengan iman.
Ya, Alhamdulillah, itu adalah sebuah doa yang bertajuk doa bertemu. Jadi kumpulan kami Intifadah, Riana.